ช่วงปีใหม่แล้วก็หน้าหนาวแบบนี้แต่เราก็ยังคงไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเสกวิดีโอของเราให้มีหิมะตกเหมือนอยู่เมืองนอกเลย ด้วยวิธีการใส่เอฟเฟกต์ที่เรียกว่า Overlay ซึ่งมันทำได้ง่ายมากๆเลยครับเพื่อนๆ ด้วยโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ Premiere Pro ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า ไป วิดีโอ Overlay นะครับก็เหมือนกับการซ้อนภาพนะครับหรือการเอาวิดีโอมาทับซ้อนกันนั่นเองนะครับซึ่งไอ Overlay เนี่ยแปลตรงตัวก็คือการทับซ้อนนั่นเอง เป็นภาพวิดีโอเอฟเฟกต่างๆนะครับที่เขาทำออกมาเพื่อให้เรานำมาซ้อนกับคลิปของเราอีกที เพื่อให้วิดีโอของเรามีความแปลกใหม่นะครับสวยงามนะครับเช่นเอฟเฟกแบบไฟเอฟเฟกแบบการ์ตูนหรือว่าที่ฮิตๆก็เป็นกรอบภาพเก่าแบบนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นลำแสงนะครับก็มีเยอะแยะมากมายหลายแบบเลยนะครับซึ่งเราก็สามารถ search ค้นหาได้ใน Google นะครับหรือว่า YouTube นะครับโดยพิมพ์เอฟเฟกในสิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เพิ่มคำว่า Overlay ต่อท้ายนะครับ ซึ่งมันมีทั้งโหลดฟรีแล้วก็แบบขายเยอะแยะมากมายเลยครับ การใช้ Overlay ก็เป็นอะไรที่ประหยัดเวลานะครับ เพราะว่าเราก็แค่ลากๆมันใส่เข้าไปในไทม์ไลน์นะครับ ปรับนิดหน่อยก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ และก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็เทคนิคที่จะมาแชร์กันอีกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการใส่เอฟเฟกต์ Overlay กันนะครับ โดยในคลิปนี้ผมก็มี Overlay มาแจกให้เพื่อนๆได้ทำตามกันด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆไปโหลดที่ใต้ชื่อคลิปหรือว่า description ด้านล่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำตามกันครับผม ก็เราจะใช้โปรแกรม Premiere Pro นะครับ ใส่คลิปของเพื่อนๆมานะครับผม ของผมจะเป็นคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ import ตัว Effect Overlay เข้ามาในโปรแกรมนะครับผม แล้วก็ลากมันลงไปที่ไทม์ไลน์นะครับ วางมันไว้ตรงข้างบน layer ของคลิปของเรานะครับผม อ่า เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะเป็นหน้าตาจอ black ดำๆอย่างนี้นะครับ จะเห็นเป็นหิมะแล้วก็ดำๆนะครับ ส่วนตัวคลิปเรามันจะหายไปเนาะ ให้เพื่อนๆไปที่ Effect Control ของตัวคลิป Overlay นะครับ Effect Control แล้วก็ลงมาตรง Opacity นะครับ แล้วก็มาที่ Blend Mode นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากตอนแรกที่เป็น normal นะครับ ให้เรามาเลือกที่ Screen ครับผม ทีนี้นะครับผมไอ้ black ดำๆเมื่อกี้มันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ตัว Overlay มันก็จะโปร่งใสประมาณนี้ครับผมหิมะเหมือนจริงมาก นี่ลองปิดนะฮะ แล้วก็ลองเปิดดูอันนี้ฮะ ง่ายๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีมันมีแค่นี้นะครับ ก็เราอาจจะมาทำการย้อมสีมันหน่อยนะครับ เพื่อให้มันออกเป็นไปในโทนเย็นนะครับ ให้มันเหมือนจริงมากที่สุดนะครับ ไปที่ตรง temperature นะครับ ลากไปทางสีให้มันเย็นๆ โทนเย็นๆ ประมาณนี้ก็ได้ครับ สักลบสี่สิบประมาณลบสี่สิบลบห้าสิบประมาณนี้ครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ ประมาณนี้ได้แล้วนะครับ ถ้าแบบในคลิปผมผมจะใส่ตัวนี้เพิ่มครับ ให้ภาพมันออกฟุ้งๆชวนฝันนิดนึงก็จะดูสวยเหมือนกันนะฮะ ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ ตรงโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็เลือก new item แล้วก็ adjustment layer นะครับ อันนี้ผมอาจจะสลับ layer ให้ตัวหิมะมันอยู่ข้างบนนะครับ ตัวเอฟเฟกของเราเนี่ยมันจะได้ไม่กวนตัว overlay หิมะนะครับ แล้วก็ video effect ให้มาเลือกที่ blur and sharpen นะครับ แล้วก็เอา effect Gaussian blur มาใส่ตรง adjust layer นะครับ แล้วก็เลือก blur ปรับเพิ่มมานิดนึงนะครับปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยน opacity ของมันเป็น screen นะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้เรามาปรับตรงโหมด color นะครับ ไปที่ limit color นะครับ แล้วก็มาปรับ curve ตรงนี้ฮะ ดึงมันลงนิดนึงนะฮะ เพื่อให้ความสว่างมันน้อยลงประมาณนี้ ถ้ามันสว่างไปอยู่ก็ลองมาลดตรง opacity นะครับ ถ้ายังฟุ้งไม่พอก็มาเพิ่มตรงเบลอได้อีกนะครับ เกือบลืมไปนิดนึงครับ ตรงนี้มาลบขอบดำนิดนึงนะครับ เวลาปรับเบลอมันจะขึ้นเป็นขอบดำๆครับ ให้เรามาติ๊กถูกในเอฟเฟกของ Gaussian Blur นะครับ ติ๊กตรง Repeat Edge Pixel นะครับ พอติ๊กเสร็จแล้วขอบดำๆมันก็จะหายไปครับ ก็จะสวยขึ้นประมาณนี้เลย ทำแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ Overlay นี่เป็นอะไรที่มันง่ายแล้วก็basic มากๆนะครับ แต่ว่ามันช่วยให้วิดีโอของเราเนี่ยมันดูดีขึ้นดูแพงนะแล้วก็ดูสวยขึ้นอีกด้วยนะครับ ตัว Overlay เนี่ยมันจะมีทั้งแบบที่มาเป็นสี back ดำแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาเป็น Green Screen ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพวกตัวที่เราไปโหลดใน YouTube นะครับ เป็นพวกแบบ Green Screen ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกวิธีหนึ่งนะครับผม วิธีทำก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวนี้ผมโหลดตัวนี้มาจาก YouTube นะครับ สมมุติ ผมเลือกช่วงประมาณตรงนี้นะฮะ เป็นควันควันอ่าฮะ แล้วก็ลากลงใส่ไทม์ไลน์ลงไปเหมือนเดิมครับผม มาที่ Effect ไปตรง Keying นะครับ แล้วก็มาที่ Color Key ฮะปึ๊บ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวดูดสีนะครับ แล้วก็ลากมาตรงวิดีโอของเรา อ่า เป็นสีเขียวเนาะ ก็มาดูดสีเขียวออกมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ยังดูดออกไม่หมดนะครับ ก็มาปรับตรง Color ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันละเอียดขึ้นไปอีกนะครับผม อาจจะปรับตรง tint นิดหน่อยครับ ก็เป็นพวกตรงขอบมันนิดนึง แล้วก็ปรับฟุ้งตรงนี้ก็ลองลองปรับปรับลองเล่นดูนะครับ อ่า มันก็จะเนียนและประมาณนี้เลยครับ มันก็คือวิธีการคีย์สีเขียวออกไปแบบง่ายๆนะครับ พวก overlay ต่างๆเนี่ยมันสามารถเอามาใช้เป็น transition จากอีกคลิปหนึ่งไปอีกคลิปก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เรามาวางบนจากคลิปหนึ่งไปที่คลิปสองนะครับ นี่ครับ คลิปแรก แล้วก็มีควันฟุ้งมาแป๊บหนึ่งเป็นคลิปที่สองนะครับ มี overlay อีกตัวนะครับที่ผมชอบใช้มากๆนะครับ ถ้าให้สวยๆแล้วก็ก็จะเป็นพวก Light leak นะครับผม Light leak นี่ก็ผมจะชอบใช้นะครับ พวกวิดีโอ Portrait อย่างเงี้ย มันจะเป็นแสงวูบวาบผ่านหน้าจอนะครับ เอามาใช้เป็น transition หรือว่าใช้แต่งให้มันสวยก็ได้นะครับผม วิธีทำก็เหมือนกันนะครับผม มาที่ Effect นะครับ Opacity แล้วก็เลือกเป็นแบบ Screen นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราเอามาคั่นเป็น transition ก็ได้ พวกวิดีโอ wedding เงี้ยชอบใช้ หวังว่ามันจะเป็นเทคนิคที่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการทำ overlay นะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับพวกนี้ไปหาโหลดได้ ง่ายๆนะครับ แล้วก็เอามาใส่วิดีโอของเรานะครับ มันอยู่ที่จินตนาการนะครับ มันมี overlay หลายแบบมากนะครับ ไปโหลดในตาม YouTube หรือว่าตามเว็บไซต์ที่มันมีขายนะครับ แล้วก็วิธีทำก็คล้ายๆกันครับมาทำนี้ แล้วก็มีทั้งแบบเลือกให้เป็นสกรีนหรือว่าดูดสีก็ได้นะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทำคลิปวิดีโอกันอยู่นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะครับ สุขสมหวังดังปรารถนานะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เราผ่านปีที่แย่ๆกันมาแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เริ่มต้นใหม่กับปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ผ่านช่วงโควิดนี้ไปด้วยกันครับผม ทางช่องเราก็จะพัฒนาคอนเทนต์ดีๆออกมาแชร์ให้เพื่อนๆกันอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆกับปี บาย